แล้วก็มาย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ในคำพูดของเขานะครับ เขานี่เป็นใครนะ remarks ที่หมายถึงคำพูดเนาะ ในคำพูดของเขานะครับ ตอนที่เขามา รับCertificate of Honor นะครับ มารับใบประกาศนียบัตรใบประกาศเกียรติคุณเนาะ จากPresident ของ ASHRAE เนี่ยนะครับ ในคำกล่าวของเขานะครับ ที่มีต่อ สำหรับการบริการก็คือเหมือนกับ President ของ ASHRAE เนี่ยเขาก็ออกใบประกาศเกียรติคุณน่ะสำหรับการ ให้บริการสาธารณะของคุณคนนี้ครับดร.จาฮาเนี่ยนะครับ ในช่วงการระบาดของโควิดเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ในความพยายามเนี่ยนะครับที่จะ ปรับปรุงนะครับคุณภาพอากาศภายในอาคารนะครับ แล้วก็ลด ภาระนะครับของ เชื้อโรคทางเดินหายใจเนี่ยนะ ไม่ใช่ที่ลดปัญหาลด burden นะครับลดปัญหา ที่เกิดจากเชื้อโรคทางเดินหายใจนี่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เราเนี่ย พูดถึงกันในทำเนียบขาวนะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ พูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับว่า เราจะปรับปรุง IAQ ยังไง จะลด ปัญหาจากการแพร่เชื้อทางเดินหายใจได้ยังไงนะครับ การพูดคุยเนี่ยมันสำคัญนะ แต่ว่าสิ่งที่ ASHRAE เนี่ยทำนะ ในช่วง3เดือนในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในการสร้างหรือพัฒนา Standard 241เนี่ย จนกระทั่งมันเรียกว่าได้รับการอนุมัตินะครับ ไอ้สิ่งนี้มันแบบ fundamentally change the game ก็คือ ประมาณว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มาเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับ มันเป็นการแทรกแซงนะ intervention นะมันเป็นการแทรกแซงที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการเป็นการแทรกแซง เกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขที่สำคัญเลยนะครับ ที่สุด ไอ้การแทรกแซงตรงนี้มันเป็นเขาพูดก็คงหมายถึงเป็นความหมายเชิงบวกแหละ เนาะก็เป็นการแทรกแซง ด้านสาธารณสุขที่สำคัญที่สุดเลยแหละนะครับ เรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาพบเห็นในหลายปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดไม่ใช่หลายศตวรรษหลายทศวรรษที่ผ่านมานะ สิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์สำคัญเลยแหละนะครับ มัน heartening ดีต่อใจวันนี้นะโหมันดีต่อใจมากๆเลยนะครับ really heartening นะครับ ที่ได้เห็นองค์กรนี้เนี่ยคือ ASHRAE เนี่ยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นบทบาทที่เป็นศูนย์กลางเลยนะเป็นเล่นบทบาทสำคัญเลย ในการที่ไป tackle นะครับ ไป สู้กับความท้าทายอันยิ่งใหญ่นะครับที่ มีต่อ สุขภาพของมนุษย์เนี่ยนะทั้งในสหรัฐแล้วก็ ทั้งในโลกนี้นะครับ ผู้เขียนเขาก็ปิดท้ายว่า หวังว่าคำพูดของ ดร.จาฮาเนี่ยนะที่เป็น ผู้ประสานงานหลักด้านโควิดของทำเนียบขาวเนี่ย ว่าเป็น prophetic นะครับ ก็ prophet มันหมายถึงพวก คำทำนายของพระผู้เป็นเจ้าอะไรเงี้ย เขาบอกว่าหวังว่าคำพูดพวกนี้มัน prophetic นะ น่าจะเป็นเหมือนเป็น คำทำนายหรือคำมั่นสัญญาอะไรเงี้ยจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย พวกเราก็คือเนี่ยกลุ่มผู้เขียนเนี่ยหรืออาจจะหมายถึงคนของ ASHRAE ทั้งหมดนี่นะ ก็พยายามในทุกวิถีทางนะครับ เพื่อที่ให้มั่นใจว่าให้คำกล่าวพวกนี้มันเป็นพันธสัญญา ที่จะต้องทำให้ได้ต่อไปอะไรเงี้ยเนาะ เขาคงหมายถึงเนี่ยการที่แบบ เป็นองค์กรที่ช่วย ต่อสู้กับปัญหาสำคัญของสังคมของโลกอะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณว่า ASHRAE เขาก็อุทิศตัวแหละว่าจะ เป็นองค์กรที่ ทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยต่อไปเงี้ยเนาะ ใจความก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะก็เป็นบทความเกริ่นนำสั้นๆนะครับ ว่าด้วย standard ตัวใหม่ ASHRAE Standard 241 นะครับ 241 ซึ่งจะเอาไปสู้กับ เนี่ยครับ เอาไปควบคุม การแพร่เชื้อโรค ทางอากาศนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ คอยติดตามบทความในซีรีส์นี้นะครับ ว่าสาระสำคัญการใช้งานของ 241 เนี่ยหรือจุดเด่นของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจะติดตามกันใน บทความต่อๆไปนะใน ASHRAE Journal ฉบับเดือนต่อๆไปนะครับ